สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แวปจะพาไปเที่ยวชมประเทศเยอรมันนะคะ ไปดูช็อปไทย ร้านไทยที่ขายของไทย วันนี้จะไปดูว่ามีอะไรดูบ้างว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง เพราะว่าไม่ได้ไปนานแล้วค่ะ วันนี้มาดูกันเลยค่ะ เราจะไปแล้วค่ะ
Over 200 meter, sla rechtsaf naar de Panoramaweg.
มะม่วง 3 ออย ขนุน 3 ออย มะเขือ 1 ออย มะเขือพวง 1 ออย 50 เซนต์ กระเจี๊ยบ 170 ใบมะขาม 80 เซนต์ มะละกอ 9 เซนต์ 49 9 ออย 40 เซนต์ กระเฉด 3 ออย ผักบุ้ง 1 ออย 90 ผักบุ้ง 1 ออย 90 ยอดมะขาม ใบยอ 2 ออย คุณออม 1 ออย 60 มะม่วงแช่อิ่ม 4 ออย 50 มารัวตายแน่ๆ แพงแท้อีพ่ออีแม่เอ้ย ของหวาน ถั่วแปบ 5 ออย หน่อไม้ 1 ออย 85 1 ออย 80 พริกไทยอ่อน ใบย่านาง 1 บาท ได้มาแล้วค่ะ นี่ได้หอยเชอรี่ค่ะ นี่ก็ 4 ออย ลอดช่อง 4 ออย ใบโหระพา 1 ออย 50 ยอดมะขาม 1 ออย 60 มะเขือพวง 2 ออย ลูกชิ้นหมู 5 ออย เส้นบะหมี่ 2 ออย 50 มะระ 2 ออย 50 แป้งข้าวโพด ถั่วลิสง 3 ออย 50 แค่นี้แหละค่ะ หมดไป 37 ออย 38 ออย โอ้ my goodness แพงแท้พ่อแม่เอ้ย กินให้มันได้ 2 เดือนเลยนะคะ <laughs> มะเขือพวงดูสิ อันนี้มะเขือพวง 1 ออย 20 โอ้ my goodness.